ร่ำไห้ โอดครวญ และฉีกกระชากวิญญาณของตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย นั่นแหละคือสำนักงานนักสืบบุโซและพอร์ตมาเฟีย
悲しみに暮れてあなたの涙がこぼれる
แต่เชื่อไหมว่าครั้งนี้พวกเรามาในรูปแบบตัวจิ๋วและน่ารัก เราจะเล่นตลก เล่นกับคนตรงๆ พวกเราจะตะลุมบอลเหรอ
あなたの名前を僕の
มาสนุกและผ่อนคลายไปพร้อมกับเหล่าตัวละครที่น่ารักกันเถอะ
涙。
ภาค spin-off comedy ของพวกเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว Bungou Stray Dogs วัน อนิเมะจะเริ่มฉายตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ